สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปาดหน้าเข้าชิงชนะเลิศ เสียงเชียร์ไทยแลนด์กึกก้อง บอลไทยดับซ่ามาเลเซีย ปาดหน้าเข้าชิงชนะเลิศ เสียงเชียร์ไทยแลนด์กึกก้อง ช้างศึกทีมชาติไทย เรียงคิวดับซ่ามาเลเซีย ปาดหน้าเข้าชิงชนะเลิศ ลุ้นป้องกันแชมป์อีกสมัย การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รายการ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศ ประจำวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกหก ณ สนามธรรมศาสตร์รังสิต ประเทศไทย เริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ทีมชาติไทย พบ ทีมชาติมาเลเซีย แมตช์นี้ ชี้ชะตา หนนี้มาโน่โพกิ้ง โค้ชใหญ่ช้างศึก ขอจัดแผนใหม่ จัด สิบเอ็ด ตัวจริง ประกอบไปด้วย กำพล ปฐมอัดกุล สุพนันท์ บุรีรัตน์ เฉลิมศักดิ์ อักขี แทนนาทีที่ แปดสิบห้า พรรษาเหมวิบูลย์ จักรพันธ์ ไพสุวรรณ แทนนาทีที่ แปดสิบห้า กฤษดากาแมน ศศลักษณ์ ไหประโคน บดินทร์ผาลา สารัตอยู่เย็น สุมัญญา ปุริสา แทนนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ธีรทรบุญมาทัน เอกนิษฐ์ปัญญา พีรดลฉ่ำรัศมี และธีรศิลป์แดงดา อดิศักดิ์ไกรสอน แทนนาทีที่ สี่สิบหก เป็นหน้าเป้าระเบิดสกอร์ด้วยระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ในชุดสีน้ำเงิน ขณะเดียวกัน คิมพันกร กุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติมาเลเซีย จัดหนักจัดเต็มเช่นเดียวกัน ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในชุดสีเหลือง ครึ่งแรก ความกระหายที่จะทวงประตูให้ได้เร็วที่สุด เริ่มขึ้นตั้งแต่นาทีแรก ช้างศึกไล่บทอย่างหนัก และมีช็อตที่จะได้ประตูขึ้นนำ แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาด จังหวะที่น่าเสียดายสุดๆ เป็นช็อตที่เอกนิษฐ์ปัญญา เปิดทางด้านขวาเข้าทางธีรศิลป์ แต่ซารุน นาซึม มาสกัดไปได้ ทำให้ยังไม่ได้ประตู สิบห้า นาทีผ่านไปยัง ศูนย์ต่อศูนย์ ในที่สุดประตูที่ต้องการของทีมชาติไทยก็มาจนได้ในช่วงนาทีที่ สิบเก้า จากการทำเกมอย่างสวยงามจากแดนกลางส่งให้ธีรทรที่ไปแอบอยู่ริมเส้นด้านซ้าย ก่อนเปิดคอร์สสวยๆให้กับธีรศิลป์แดงดาโหม่งไม่พลาดผ่านมือของซีฮันอัสมีเข้าไปในที่สุดไทยนำ หนึ่งต่อศูนย์ หลังจากที่โดนประตูขึ้นนำ เสือเหลืองพยายามหาจังหวะโต้กลับมากขึ้น โอกาสลุ้นประตูจากดาเลนโคก แต่คราวนี้ไม่เป็นผล ตรงตัวกำพล ปฐมอัดกุล อีกทั้งแผงหลังของทีมชาติไทยยังทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้มาเลเซียมีโอกาสเข้าทำน้อยมาก จบครึ่งแรก ทีมชาติไทยนำมาเลเซีย หนึ่งต่อศูนย์ ครึ่งหลังทีมชาติไทยต้องเปลี่ยนธีรศิลป์แดงดาออก เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อกระตุก ด้วยการส่งอดิศักดิ์ไกรสอนลงมาช่วยในการทำประตู ซึ่งทีมชาติไทยยังเดินหน้าบทมาเลเซียอย่างเต็มที่ และมีโอกาสเข้าทำหลายช็อต เรียกเสียงเฮลั่นสนาม กระทั่งนาทีที่ ห้าสิบห้า ช้างศึกได้ประตูขึ้นนำจากบดินทร์ผาลา โดยมีการขึ้นเกมมาทางด้านขวา เอกนิษฐ์ปัญญาเหลือบเห็นเจ้าโดมที่อยู่ในเขตอันตรายพอดี และไม่มีผู้เล่นของมาเลเซียยืนประกบ จึงรับบอลมาส่งเข้าตาข่ายฝั่งเสือเหลืองไปเน้นๆ ไทยนำห่าง สองต่อศูนย์ แต่ก็ยังอุ่นใจไม่ได้ เพื่อความแน่นอน ถ้าหากไทยแลนด์อยากจะเข้ารอบชิงชนะเลิศ เพื่อไปป้องกันแชมป์ให้ได้ และนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ช้างศึกก็ทำได้อย่างเจ็บแสบ เมื่อเปิดนรกทีมเยือนขึ้นนำ สามต่อศูนย์ จากการทำประตูของอดิศักดิ์ไกรสอน ที่แก้ตัวได้ทันควันหลังจากยิงไปจนเสา แต่ลุกขึ้นมาซ้ำจอๆ ทีมไทยยังเดินหน้าบุกไม่มีถอย และมีจังหวะที่จะได้ประตูเพิ่ม แต่ก็หลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดาย สุดท้ายทีมชาติไทยเก็บชัยชนะได้สำเร็จ ท่ามกลางแฟนบอลชาวไทยจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน เข้าชิงชนะเลิศ เพื่อไปป้องกันแชมป์ได้ในที่สุด ผลบอลไทยล่าสุด ทีมชาติไทย สามต่อศูนย์ ทีมชาติมาเลเซีย อย่างไรก็ตาม หลังจบเกมนี้ทีมชาติไทยจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับเวียดนามที่เปิดสนามเอาชนะอินโดนีเซียมาได้ก่อนหน้านี้ สองต่อศูนย์ ซึ่งรอบชิงชนะเลิศจะทำการแข่งขันในวันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกหก นัดแรก และ สิบหก มกราคม สองห้าหกหก นัดสอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ